ค่ะพบกับช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ พี่น้องคะดูค่ะอ่ามีป้านะคะ ป้าคนหนึ่งนะคะบ่นแต่เช้าเลยนะคะ ว่าแบบอุ้ยร้อนดูดีได้ <laughs> ป้า ป้า <laughs> ป้า บ่นแต่เช้าเลยนะคะโอ้ยไม่เช้าแล้ว <laughs> นี่ค่ะ สภาพสถานที่วันนี้นะคะ เราจะหานอนตามร่ม แต่ ในร่ม <laughs> ร่มอยู่ตรงไหนช่วยบอกฉันที โอ้ย ป้า ป้ารอด้วยป้า ไหนร่มวะ นี่นะคะ จะไปหาที่นอนตรงไหน อยู่อย่างไร โอ้โห ทุกคนคะ ร้อนมาก เมื่อวานว่าทรหดแล้วนะคะ แต่เมื่อวานยังมีวัดนอนนะ แต่วันนี้ วันนี้มีแต่ป่าหญ้า ไม่มีร่ม ตายแน่ๆเลย แม่ แม่ได้ที่อยู่แล้วเหรอ โอ้โห นี่
ใต้ท้องรถนี่แหละ
แม่ได้ที่อยู่หมด อุ้ยน่าเย็นเนาะ
มุดอยู่ในนี้แหละ
อุ้ยเย็นเนาะแม่เนาะตรงเนี้ย
อืมเย็น นอนไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> จะไปนอนใต้ท้องรถบัสแม่ว่ามันดีไหม <laughs> หนูต้องคลานเข้าไป
มาเอาเสื่อมาปูนี่เลย โอ้ จะเมบเข้าไปได้เหรอ
โอ้ยแม่ได้ที่เหมาะเจาะมาก
อืม เย็นดีเลย
ทุกคนค่ะ เราจะไปนอนตรงไหนอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วยหนูไม่มีที่นอน จะไปขอนอนบ้านคนอื่นเขาก็ไม่ได้ โอ้ย เดี๋ยวเราไปหาร่มก่อนนะคะ จะนอนใต้รถบัสก็ โอ้ย ตรงนี้ก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เอ่มร่มจริงๆมีแค่ตรงนี้นะคะ <laughs> คนประมาณสองร้อยกว่าคนนะคะ แต่ร่มมีแค่ตรงข้างรถนี่แหละค่ะ เราไปหาแม่ แอล อี ดี นะคะ ว่าแม่จะพาไปนอนตรงไหน มันไม่มีร่มจริงๆ สวัสดีค่ะ ฮะ นี่แหละค่ะกำลังหาอยู่ค่ะว่าจะไปนอนไหน
หาที่นอนยากจัง
นี่ไงกระปูนอนไปเลยนี่ ไม่มียังไม่มีใครจองกระปูเลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ นี่ เนี่ยพี่ตรงนี้เย็นนะ
เลย
อืม คือวันนี้มันเป็นที่แบบตลาดนะที่ตลาดโล่งๆนะมันไม่มีต้นไม้อะไรเลยอ่ะ มันก็เลย เขาเรียกว่ารีสอร์ทค่ะ รีสอร์ทกลางอ่าสนาม <sighs> หนูแม่กำลังเลี้ยวรถอยู่ เราจะไปนอนตรงไหนอ่ะ รถครัวก็อยู่ตรงนี้ทำกับข้าวกันอยู่ตรงนี้
มันมีหม่องนอนแล้ว เย็นเลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ปวด
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ปวดเหี่ยว
ปวดเงียว ไปเงียวอยู่พุนค่ะ <laughs> ห้องน้ำอยู่นู่นค่ะห้าบาท
คือไกลเทค่ะ
ห้องน้ำห้าบาท อาบน้ำสิบบาท
โอ้ตายแล้ว
<laughs>
สิบ่เหี่ยวก็ยังสิมาได้เสียเงินอยู่เนาะ
ก็นั่นน่ะ โอ้ย เธอเป็นผู้ชายเธอไปเยี่ยวตรงนู้นก็ได้นู่นน่ะ
บ่
ตรงป่านู่นน่ะ ป่าละเมาะนู่นน่ะ
เปลี่ยนของของขยะ
จะมาหงมาหอบอะไรเยอะแยะหมดทำไม <coughs> ด่วนเอามาลง
บักหอบ
เอาลงมาแล้วก็ ไปหาที่เยี่ยวก่อนไป
หมอนเป็นตาม้วนแล้วเป็นบาดพยักบ่เบิ่ง
ไหน อุ๊ย เดี๋ยว อันนี้หมอนหรือว่า เอ่อ ที่เพาะ เอ่อ อะไรนะ เพาะเห็ดขาย
เห็ด <chuckles> ต่อไปงานที่พ่อเห็ดค่ะ
<laughs> ขายอ๋อ ที่เพาะเห็ดขาย
ไม่ไหวแล้วจะขิด <chuckles>
โอ้ย เออ เดี๋ยวฉันถ้าฉันเจอปลอกหมอนฉันจะซื้อให้นะ
โอเค thank you ขอบคุณคร
อ่า เดี๋ยวซื้อเป็นลายการ์ตูนน่ารักน่ารักให้แต่เธอก็อย่าไปหาปลูกเห็ดใส่ปลอกหมอนอีกนะ
ั บ โอเค ไม่
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ปลูก
อ่ะ
มันเกิดทะลุ <chuckles>
<laughs> หม้อน้ำเดือดเหมือนกัน
เออ <chuckles>
<laughs>
อยู่ดีๆเอ้า
เออ
อ่าเห็ดขึ้นอ่าตัดเห็ดกินเลยทีเดียว
ถ้าดูคืนนี้จะมีปลอกหมอนขายเดี๋ยวฉันซื้อมาฝาก
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ส้มป๊อกมากๆเลยนะ
ครับ ค่ะ เฮ้ยจะ
ว่าแต่
บอกฉันว่าหมอนใหม่เลยดีกว่า <laughs> แรงเวอร์
ทั้งหมอน <chuckles>
อ๋อ เอาทำไมคนนั้นทำหน้างั้นล่ะ โอ้
บูดไง
ย อันนี้ซักผ้าเหรอ
ใช่
เออ แต่แล้วเธอจะไปตากไหนมันโล่งขนาดนี้เนี่ย
ตอนนี้
<laughs>
คือ
เอาเอาไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว
เอาอย่าวางสิ ฝากไว้นะ
จะไปฉี่ก่อน
จะไปฉี่จะมาวางไว้ตรงดินเด้อเนาะ
เชียร์แบกก็เต็ม
อืม
ทาไป
เออ
ทาไว้ ไปฉี่ก่อน
อ่ามีหอดน้องเน่าค่ะพี่น้อง
อืมน้องเน่าเต็มเลย
มีน้องเน่าเนาะ นี่ก็น้องเน่า อันนี้ก็น้องเน่า <laughs> เอาเหรอ
ยังไม่เน่า
อันนี้ล่ะ น้องบูด
ยังไม่เน่าหรอกยังไม่เน่า
<laughs> ยังไม่เน่าเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยมันไอ้นี่เนาะ มันไม่มีร่มไม้น่ะ มันไม่มีร่มไม้ มันก็เลยแบบลำบากตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ พี่น้อง
เยอะบ้างไหม
โน เราจะไปนอนตรงไหนกัน เราต้องเดินไปวัดอีกกี่โล
เต็มหรือยัง
ยังไม่รู้เลยว่าวัดอยู่ตรงไหน
ฮะ เต็มหรือยัง
หาที่หลับที่นอนอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ คุณป้าอิงออนนะคะว่า ทำอะไรอยู่
เอาโลดจะว่าโลดจะว่าจะอยู่อยู่แถวแถวไหนผมเบิดเลย
นี่ค่ะอ้าวหนุน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> กินข้าวยังคะ เอาเราไปทำหน้ากันละ กินข้าวหรือยัง
ยังบ่ทันกินแล้วลูกบ่ทันได้กินแล้วลูกเอ้ยบ่ทันได้กิน
จ้า เออ
ถ้าลูกถ้าเต้าอยู่หอมเด
เอ้้ยเนาะ
หอมรวยๆซะ
เอาเลย
เอายูเทิร์นมายูเทิร์นมาจะเห็นนั่นป้ายสาวน้อยอยู่มอง
เราจะไปนอนตรงไหนแล้วนะ
มามอง
ไม่มีร่มเลย
ดีนะมีครูมาด้วย
เดี๋ยวนะ ป้า
ดีนะมีครูมาด้วย
ป้าเสร็จยัง
ธุระมากเลย จะป้าอะไรไปเรียกป้าอะไรให้เกียรติแกะที่กำลังมัดอยู่ด้วย
ป้า
ดูลุงสิ
โอ้โห
ร้อนอ่ะ อ่ะ ไม่เตรียมตัวเหรอ ไม่ไปเหรอ ไม่ไปเหรอ
จะเตรียมอะไรก็ไปชุดนี้เนี่ยแหละ
ชิลเกิน
เอามันมีชุดสวยๆกับเขาที่ไหนล่ะ
ไปซื้อมา
โอ้ยเนาะ แค่ใส่กางเกงอ่า
พี่ปั๊บปั๊บพี่ปั๊บ
พร้อมนอนอ่ะ
พี่ปั๊บปะ พี่ปั๊บนอนแล้วนอนไหนเดี๋ยววะ อ่อนก็ได้
นี่นะคะ เราตามติดนะคะ ชีวิตป้าคนหนึ่งนะคะกำลังไปตามหาหลานนะคะ <laughs> อุ้ย นี่มันพจมานนี่นา
พจมานสว่างแดนดิน
อันไหนลองดิ นี่คือสถาน
คือสถานแห่งบ้านไทรทอง
เอา เอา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 โบกเข้าไปโบกเข้าไปเอาโบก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  อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปหาที่หลับที่นอนนะคะ เจอร่มตรงไหนก็นอนตรงนั้นนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ